คุณอย่าทำตัวเป็นเปา นนทบุรีได้ไหม หลายคนอาจจะสงสัย
ไอ้คนสงสัย
เอาเปา นนทบุรีคืออะไรอ่ะเชิญฮะอธิบายเปาดี
เปา นนทบุรี คือใครขึ้นชื่อว่าเปา
อ่า
นนทบุรี
อ่า
เปา นนทบุรีนะครับผมเนื่องจากว่าเราได้มีการไลฟ์สาระขับเกือบ Friday และมีเด็กผู้ชายหน้ามนคนหนึ่ง
เออ
โทรเข้ามารายการด้วยประโยคแรกที่ว่าสวัสดีพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาจริงๆตอนที่เขาโทรมา
เรารู้แล้วว่าทรงแม่งเป็นแบบไหน
คือผมรู้สึกเลยว่าเป็นเด็กที่แบบเก็บทรงไม่อยู่อะ
เก็บทรงไม่อยู่
คือแต่จริงๆผมดีใจนะเว้ยที่แบบว่ามีผู้ชายโทรมาเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
ใช่ ใช่เป็นผู้หญิง
คือถ้าเป็นผู้ชายโทรมาเราจะรู้สึก alert เป็นพิเศษไว้เพราะว่า
ใช่ใช่
นานๆทีจะได้คุยกับผู้ชายไงตอนแรกเขาไม่ได้ชื่อเปาเขาแนะนำ
เขาชื่อเติร์ด
เขาชื่อเติร์ดเขาแนะนำตัวชื่อเติร์ด
เขาชื่อเติร์ด แล้วก็แบบอยู่ดีวันนี้พี่ เสียงจังหวะประโยคแรกมารู้ละทรงเป็นยังไงแต่กล้องคุยเลยน้องชื่ออะไรอยู่เติร์ดพี่เอาวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังหมาตายครั้งแรกพี่ <laughs> ไอคอนเทนต์มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะเอาจริงอะกูสนใจตรงเสียงมันนะคือเหมือนกูรู้ว่า energy มันยังไงอะแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาสุดท้ายหมาตายสรุปเศร้าไม่เศร้ากูยังไม่ได้ข้อสรุปเลยจนถึงวันนี้เนี่ยแต่มันก็ทำให้เราสนุกสนานกันและสิ่งที่พีคกว่านั้นก็คือ
เปา นนทบุรี
ติดแท็กทวิตเตอร์สูงกว่าแท็กทปอชน
ให้ตายเถอะคือเขาเป็นตำนานไปแล้วคนนี้
เขาเป็นตำนานไปแล้วตำนานที่ยังมีลมหายใจ
เอ้ยแล้วจริงๆผมก็เมื่อตอนที่ไลฟ์เสร็จใช่ไหมผมก็โทรหาเปาโทรไปนะไอ้เปามันก็เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยสวัสดีครับพี่
ก็สวัสดีครับก็แบบถามว่าเปาเดี๋ยวพี่ขอที่อยู่หน่อยเดี๋ยวพี่จะส่งของรางวัลไปให้
มันมีจังหวะแบบนี้อ๋อได้ครับแป๊บนึงนะครับพี่ แม่ แม่ขอที่อยู่หน่อย
และ
เขาจะส่งของมาให้
ที่พีคกว่าคืออะไรไหมเอาที่อยู่ไม่ได้เอาทะเบียนบ้าน คือแม่งเลยเถิดอะอะไรวะทะเบียนบ้านมาจากไหน